ครับสวัสดีครับ
วันที่เราต่างคนได้พบ และเจอกัน วันที่เราเหน็ดเหนื่อยและท้อใจ วันที่เราต่างฝันจะไปให้ไกล ต่อเติมพลังแรงใจ ให้กัน เธอที่ทำให้ชีวิตนี้พบวันใหม่ เธอที่เติมกำลังใจให้ กัน เธอที่พร้อมจะฝ่าฟันไป ด้วยกัน สิ่งเดียวที่พร้อมจะบอกเธอจากนี้ไป แม้ว่าเธอไม่รักเธอไม่รู้แค่ขอให้เธอเข้าใจ เพราะคำนั้นอยากอธิบายให้เธอได้รู้ นับจากวันนี้ที่ตรงนี้ จะมีเธอตลอดไป
เป็นไงบ้างวันนี้เล่นเกือบ 90 นาทีเต็มสตาร์ทตัวจริงคนแรกนะครั้งแรก
เกือบ ครับครั้งแรกครั้งแรก
เป็นไงบ้างฮะ
ก็ดีใจครับก็ ดีใจอันดับแรกดีใจที่ได้รับโอกาสครับ แล้วก็
อืม
ผมก็พยายามจะ พิสูจน์ตัวเองให้เต็มที่ที่สุด
ครับโค้ชน่าจะเห็นนะว่าเราสามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้
ครับ
แล้วเรามีออกบอลสวยๆแนวลึกเยอะเลยอ่ะ
ครับ
นะฮะโอเคนะ วันนี้
เดี๋ยวพยายามปรับไปเรื่อยครับหวังว่ามันจะดีขึ้นกว่านี้ครับ
อ่าฮะ ครับ ครับขนาดไม่ค่อยเล่นเกมเท่าไหร่ความฟิตยังดีเลย
ครับ
นะฮะนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าอยากพิสูจน์ตัวเอง
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ชนะได้บรรยากาศในทีมหลังเกมเป็นไงบ้าง
ทุกคนก็ happy ครับหลังจากเรา
เออ
ไม่ชนะมาหลายเกมครับแล้ววันนี้เรามา
สะดุดมาเยอะ เออฮะ
ทำตามเป้าของเราได้ทุกคน
เออ
happy ดีครับ
ครับเป็นจุดเริ่มต้นนับหนึ่งนับสองนับสามของแม็กแล้วกัน
ครับหวังว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
โอเค ครับโอเคครับ thank you ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
อันนี้ผมเอายูทูบไหมครับ เดี๋ยวผมออกเลยนะ
เดี๋ยวมีพวกรออยู่ข้างหลังนะ
วันที่เราต่างคนได้พบ และเจอกัน วันที่เราเหน็ดเหนื่อยและท้อใจ วันที่เราต่างฝันจะไป ให้ไกล ต่อเติมพลังแรงใจ ให้กัน เธอที่ทำให้ชีวิตนี้พบความ ใ
ลำบากที่นอนอีกแล้ว
ใจให้ กัน เธอที่พร้อมจะฝ่าฟันไป ด้วยกัน สิ่งเดียวที่พร้อมจะบอกเธอจากนี้ไป แม้ว่าเธอไม่รักเธอไม่รู้แค่ขอให้เธอเข้าใจ เพราะคำนั้นอยากอธิบายให้เธอได้รู้
แล้วน้องไกลไหม
นับจากวันนี้ ที่ตรงนี้ จะมีเธอตลอดไป
เนี่ยเหรอ
ไม่มีเหลือไว้ให้ใคร ขอแค่ขอบคุณ
แบบคนแก่ถ่ายรูปนะแบบ
เธอสักครั้ง อาจแม้ว่าดูไม่ยิ่งใหญ่ ไม่เท่าที่ข้างในหัวใจต้องการบอกเธอ
ใช่ไหม นี่แหละมันโฟกัสตรงนี้แหละ เนี่ยมองเห็นได้ไงเนี่ย
แม้ว่าเธอไม่รัก เธอไม่รู้แค่ขอให้เธอเข้าใจ เพราะคำนั้นยากอธิบายให้เธอได้รู้ นับจากวันนี้ที่ตรงนี้ จะมีเธอตลอดไป ไม่มีเหลือไว้ให้ใคร ขอแค่ขอบคุณเธอสักครั้ง อาจแม้ว่าดูไม่ยิ่งใหญ่ ไม่เท่าที่ข้างในหัวใจต้องการบอกเธอ จะมีแต่เธอจะมีแต่เธอ จะมีแต่เธอ
ยินดีด้วยโบ๊ท ยินดีด้วย หายแล้วลงเล่นเล่นเร็วชิบหายเลย
จะมีแต่เธอ
อยู่กับพ่อ
MuangthongUnited ที่เราต่างคนได้พบ และเจอกัน
ตามไปนะขอนแก่น
วันที่เราเหน็ดเหนื่อยและท้อใจ วันที่เราต่างฝันจะไปให้ไกล ต่อเติมพลังแรงใจให้กัน เธอที่ทำให้ชีวิตนี้พบวันใหม่ เธอที่เติมกำลังใจให้
ขอยิ้มแบบนี้หน่อย
เธอที่พร้อมจะฝ่าฟันไป ด้วยกัน สิ่งเดียวที่พร้อมจะบอกเธอจากนี้ไป แม้ว่าเธอไม่รัก เธอไม่รู้แค่ขอให้เธอเข้าใจ เพราะค นั้นอยากอธิบายให้เธอได้รู้ นับจากวันนี้ที่ตรงนี้ จะมีเธอตลอดไป ไม่มีเหลือไว้ให้ใคร ขอแค่ขอบคุณเธอสักครั้ง อาจแม้ว่าดูไม่ยิ่งใหญ่ ไม่เท่าที่ข้างในหัวใจต้องการบอกเธอ
ฟ้องจะให้พี่ไอซ์ถือให้นะ อะไร <laughs> มาพี่นายอะไร
แม้ว่าเธอไม่รัก เธอไม่รู้แค่ขอให้เธอเข้าใจ เพราะคำนั้นอยากอธิบายให้เธอได้รู้ นับ
หมดแล้วนะครับไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
จากวันนี้ ที่ตรงนี้
หมดแล้ว
จะมีเธอตลอดไป
ที่ฟองแยกใช่ป่ะ
ไม่มีเหลือไว้ให้ใคร ขอแค่ขอบคุณเธอสักครั้ง